สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้ที่ผมได้สั่งซื้อมานะครับอีกหนึ่งชุดนะครับแต่ชุดนี้นะครับจะ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ หน้าโคมเขาเขียนว่ายี่สิบห้าวัตต์นะครับ แต่ผมดูเหมือนรุ่นนี้ เหมือนเล็กนะครับเล็กมากนะครับนี่ ฝ่ามือผมปิดได้เลย นะครับ รุ่นนี้เป็นเหมือนรุ่นเล็กนะครับอันนี้ตัวยี่สิบห้าวัตต์นะครับ อันนี้มันถูกด้วยนะครับแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับ ในส่วนของชุดนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการติดนะครับติดตรงที่ ริมสวนผักผมเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับที่ว่าผมติดตั้งไปตรงนี้จะเป็นทีแรกผมห้อยไฟไว้ตรงนั้นนะครับ ผมเลยว่าเหมือน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมเลยโยงสายไฟนะครับเข้ามา ห้อยไว้ ในกระต๊อบนะครับในตัวกระต๊อบน้อยนะครับนี่ครับผมก็ ใช้ลวดนะครับห้อยไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดแสงนะครับให้หันไปทางนั้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเอามาในวันนี้นะครับผมจะทำการติดตรงที่เดิมนะครับแล้วคือจะหันให้ไฟมาทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แล้วผมก็จะหันไฟนะครับไปทางนู้นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับของผมนะครับสิบวัตต์ตัวนี้ตัวแรกนะครับเป็นสิบวัตต์ ครับสิบวัตต์ตัวนี้นะครับยังจะใหญ่กว่าตัวยี่สิบห้าวัตต์ที่ซื้อมาใหม่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนเป็นราคาถูกด้วยนะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์ราคาถูก นะครับซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับไม่ถึงสองร้อยนะครับ เพราะสังเกตตัวนี้นะครับตัวโคมเขานะครับจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับทำให้เหมือนราคาถูกนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเอามาใช้นะครับใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ติดไว้ที่เสาเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไว้เพิ่มแสงสว่างยามค่ำคืนนะครับพอโอเคได้อยู่นะครับ ถูกแพงไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้นะครับ แค่ร้อยกว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวผมก็อันนี้ก็คือผมต่อสายไว้หมดแล้วต่อสายชาร์จไว้หมดแล้วนะครับ ต่อสายชาร์จนะครับที่หน้าจอก็จะมีไฟนะครับ ไฟชาร์จนะครับเป็นกระพริบนะครับแดงแดงนะครับนี่กระพริบอยู่ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะติดตั้งไว้ตรงนั้นเลยนะครับตัวแผงนะครับผมจะโยงไว้ตรงนั้นนะครับ ส่วนตัวโคมไฟเดี๋ยวผมก็จะเอาเข้ามาไว้ ในนี้เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะหัน หันหลังชนกันเลยนะครับเพื่อให้ไฟนะครับหันมาทางฝั่งนี้นะครับ นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปทำการติดตั้งกันเลยนะครับอาจจะติดตั้งไม่ยากนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมมีเสามีอะไรหมดแล้วนะครับ ก็แค่โยง โยงสายติดตั้ง แผงนะครับยึดกับเสาไว้เลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมทำเผื่อไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็โยงสายเข้ามานี่เลยนะครับผม ก็ในส่วนของหลอดไฟนะครับ หลอดไฟผมก็ก็ใช้ ผมก็จะใช้เป็นแบบลวดนะครับ ผมใช้เป็นลวด ลวดพันไว้เลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วตัวโคมมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ นี่ผมก็แฝงกับไม้ไผ่นะครับ แฝงกับไม้ไผ่ข้างบนไว้เลยนะครับ ผมก็หันไฟนะครับ หันไฟให้หันสว่างมาทางฝั่งนี้นะครับผม แล้วที่เหลือก็แค่เก็บสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรวบสายไฟห้อยตรงนี้นะครับ ขึ้นไปผูกติดกับข้างบนไว้นะครับ นี่เลยตรงนี้ก็ติดตั้งสองแผงนะครับ ผมดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟบอกว่า ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ผมดูแล้วตัว สิบ วัตต์ของผมนะน่าจะสว่างกว่าอีกนะครับ ก็น่าจะตามราคานะครับ อันนี้แค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับ แต่ตัว สิบ วัตต์ตัวนั้นอะที่ผมซื้อมาแต่ก่อน อันนั้นมันตั้งประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะครับ แล้วตัวนี้แค่ร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกดูจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คนละ คนละไซส์เลยนะครับ ตัวตัว สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นที่ผมบอกว่าแพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นแบบอะไรบางๆนะครับ คนละไซส์เลยนะครับ แต่เราไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้แสงสว่างได้อยู่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะมัดสายไว้ก่อนนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ผมก็พันสายไฟอะไรเก็บไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่คือมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับ เราก็ไม่ต้องไปตอกตะปูอะไรยึดเลยนะครับ ก็ใช้ผมใช้เป็นแบบลวดแฝนไว้นะครับ ชั่วคราวชั่วคราวนะครับสายไฟนะครับ ผมก็มัดนะครับ นี่ใช้เสาไม้นะครับ มัด อันนี้ก็คือโยงไว้สูงๆนะครับ เพื่อจะเดินนะครับ เพื่อเวลาเดินจะได้ไม่ไม่ชนหัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้ที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ มันจะโดนแสงแดดนะครับ แสงแดดช่วงบ่ายช่วงเช้านะครับ รับแสงแดดได้นะครับนี่ก็สำหรับการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงริมสวนผักนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็มีสองหลอดเลยนะครับ หลอดหนึ่งหันมาทางนี้อีกหลอดหนึ่งหันไปทางนู้นนะครับ นี่ครับ หลอดหนึ่งหันมาทางนี้นะครับ อีกหลอดหนึ่งก็หันไปทางนู้น นะครับ ก็สว่างกันนะครับ ช่วง ตอนกลางคืนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม นี่เดี๋ยวไว้เรามาดูแสงสว่างกันอีกทีตอนกลางคืนหนึ่งนะครับ ครับท่านผู้ชมก็สำหรับไฟโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้คือตอนมืดแล้วนะครับ ก็ ไฟทำงานแล้วนะครับผม นี่ที่ผมติดไว้คนละฝั่งเลยนะครับ นี่ฝั่งหนึ่งนะครับ หันมาฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งหันไปทางฝั่งนู้นนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะสว่างเลยนะครับนี่ โอ้โห สว่างมากเลยนะครับ สองหลอดนะครับสองหลอด หลอดหนึ่งฝั่งนี้นะครับ อีกหลอดหนึ่ง หันไปทางฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่สว่างกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ช่วยเพิ่มแสงสว่างได้นะครับ ยามค่ำคืนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ